สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้กะจะพามาเปลี่ยนสายวัดรอบของสามหกศูนย์แปดครับพอดีสายมันสงสัยสายมันจะขาดครับ บ่ตีงคิงเลย เอาได้สีสตาร์ทให้เบิ่งครับ มาจวดเบิ่งกันปากกันนะลูกพี่ ตึม เออแฮก นี่ครับสาเหตุสายมัน เข็มวัดรอบไม่ขึ้น เหยียบด้วย
มันตายเดียว มันคนละสายเลย
สาย นะครับก็ซื้อมาแล้วครับ ร้อยแปดสิบบาท โอ้ครับมา นี่ ครับก็ติดตามการหมั่งครับ เปลี่ยนเทเรียครับบ่รู้ว่าติถอดอีหยังเนี่ย เนื่องจากอาจารย์เหมือนกันครับอาจารย์ YouTube
ขึ้นหาด้วย
เดี๋ยวติดตามครับ นี่ครับก็ออกแล้วครับ อุ้ยอยู่ในไหนพุ่นนะ เอาพวกมันได้ออกท่านไหนอยู่
แม่อยู่ตรงกลางเลยเลย
หาวิธีออกกันไม่ได้
แม่บ่
นี่ครับสายครับมานี่นะครับ
ถ้าต้องถอดอันนี้ออกมาไหม
นี่แหละ กะบ่ดูว่ามันขาดตรงใดครับแต่กะ มันกับพ่อออกได้อยู่ แต่ว่าการเอาพวกมันได้ออกบ่ได้ปัญหา ผมสิพยายามออกให้มันได้ครับพวกมันได้
มันออกนี่ได้เยอะไหม
ว่ามันได้อยู่มันได้อยู่สำหรับมันได้อยู่
มีเสียง
ครับถอดตัวนี้ครับ ไม่ต้องถอดยังไงครับถอดน็อต สองตัวสามสองตัวกับทั้งผลครับ สามตัวสี่ตัวครับกุญแจครับ ทั้งนี้ละมั่วๆนะครับมัน
สร้างมา
<laughs> อันนี้ก็ดีเลย์เปลี่ยนไหมครับนี่ดีเลย์ไฟเลี้ยว ก็พ่อทิ้งเคียงได้ครับนี่มันก็เฮ็ดได้ง่ายอยู่
ใส่มึงในสายเลยนี่
นี่นี่สายเห็นดำๆ
ทางเจ้ามันบ่
เออ
มันขานออกเลยได้ไหม
ได้ได้
เจ้าไปขานมันออกก่อน ฮะ
มาครับ
ขานปลายทางนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายออกกันครับ ดึงออกมาละ นี่ครับมันเป็นยิ้มครับ มันเป็นยิ้มมันเป็นยิ้ม นี่อ่ะ เดี๋ยว เอาฟันกันออกกันครับ
นี่ไม่ดี
อ่ะนี่ครับ คุยมัน คุยดึงออกเดียว ต่อได้นะครับโอ้เห็ดยากครับว่าเคยเห็ดจังเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงลงทางเจ้าเนาะ
ไปดึงไป นี่ครับเอาพี่
อืม
มันขาดวะ ขาดดีครับประมูลได้ เดี๋ยวเตือนสายไหมครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเอานี้ครับได้เลยครับ ดึงมาแล้ว เอากับเบิ้งเงี้ยมันครับเบิ้งเงี้ยมัน มันจะมีอยู่ข้างในเป็นล็อกอยู่ เสียบมันลงไปครับ แล้วก็ได้กับหมุนครับล็อกเลยครับวันนี้ กับครั้งแรกกันครับที่เปลี่ยน ที่มีงอกงอกแงกบ่เปลี่ยนแน่ครับ ชิมล็อก
มันนอดมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละครับ เดี๋ยว ลองสตาร์ทเบิ้ง
เดี๋ยวสตาร์ทเบิ่งครับว่ามันสิขึ้นบ่
เดี๋ยวครับ
ขึ้นอยู่ครับ โอเคครับ ครับก็ขอฝากช่องรถด่วนอินดี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อขึ้นแจ้งเตือนทุกคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ